สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดให้ดูข้างในน้องโฟม กุหลาบทองคำว่ามีทองอยู่ข้างในหรือเปล่านะจ๊ะ ดูกัน เทให้หมดหน้าตัก เห็นไหมมีจริงๆ ดูดูนี่ลอยเลย นี่ เห็นไหมคะ นี่ มีทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้เห็นเลยนี่ เราเทกลับเข้าไปก่อน นี่ อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ confirm น้องไปใช้ที่บ้านนะ หนึ่งขวด หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ พิเศษ สอง ขวด หนึ่งพันสามร้อย บาท ถ้าใครเปิดบิล วี ไอ พี สิบ ขวด หกพัน บาทนะคะ ล็อตแรกใกล้จะหมดแล้ว น้องขายดีมาก รีบๆ confirm มานะคะทุกคน